นางแมว เพิ่งจะได้รู้รักนั้นเป็นทุกข์หวังสุขกลายเป็นซบเซา สดใสกลายเป็นอับเฉา รักเรากลายเป็นรักลา เสียแทงอารมณ์หนักหนา หนักหนา ร้ายกว่าโอ้ โอ้ โอ้
เอาแล้วเพลงที่เท่าไหร่วะเนี่ย6 นับ1 2 3แค่2ทีใช่ไหม
เออเขามานี้แล้วก็เต้นเลยใช่ไหมถ้าในจำไม่ผิดอะ มองสิมองทะเล เห็นลมคลื่นเหจูบหิน บางครั้งมันบ้าบิน กระแทกหินดัง คลื่นคลื่น
ทะเล ไม่เคยหลับไหล ใครตอบได้ไหม ฉันไหนจึงตื่น บางครั้งยังสะอื้นทะเลมันตื่นอยู่รำไป
ทะเล หัวใจของเรา แฝงเอา รักแอบเข้าไว้ ดูสิเป็นไปได้ ตื่นใจเหมือนดัง ทะเลครวนออกไปออกแล้ว
ยามหลับไหลชั่วคืนก็ถูกคลื่นฝันปลุกฉันรันจวนใจ รักจึงเร่รวนไม่เคยจะหลับ เหมือนกับทะเล
ตริง
เมื่อยแท้
ต้องอลังการแน่เลยอะคนเต้นเนาะ
เหมือนกันไหมวะเนี่ย
ทะเล หัวใจของเรา แฝงเอา รักแอบเข้าไว้ ดูสิเป็นไปได้ ตื่นใจเหมือนดัง ทะเลคร
น ยามหลับไหลชั่วคืนก็ถูกคลื่นฝันปลุกฉันรันจวนใจ รักจึงเร่รวนไม่เคยจะหลับ เหมือนกับทะเล
หนึ่งสองสาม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 
สาม หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามหนึ่ง
หนึ่ง เออใช่
หนึ่งสอง ใช่ไหมวะ
อ๋อเออใช่ใช่
มันมีเว้นเหรอหนึ่งสองสามหนึ่งอ๋อ
จับแล้วก็ไปเหรอ มันต้องมาจับนิดนึงก่อนนี่เพราะเมื่อกี้เหลือจังหวะนิดนึงสาม
หนึ่งสองสามไม่สามแล้วก็เดินเลยหนึ่งสองสาม
สาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ปิ้ง
ปิ้ง
หนึ่ง
ซ้ายขวาปึ้ง
ปิ้ง โอเค
โอเคคิดว่าได้แล้ว
ได้แล้ว เออ
สมมติว่าได้แล้ว
เออ สมมุติว่าได้
หนาวเนื้อห่มเนื
<coughs> มั้นตีแบบป๊อปมากอะ
อ